มา มังกรทองมาแล้วจ้ามังกรทองมาแล้วจ้า พ่นไฟไป จะถึงมังกรทองทุกรอบไม่เคย ผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Dragon Hatch 2 นะครับผม ตารางการจ่ายก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมว่าเราเล่นกันให้ดูรอบแล้วนะครับผม ประมาณนี้ก็เหมือนกับ Dragon อันเก่าเลยครับผม คล้ายๆกันเลย ไม่คล้ายๆก็เหมือนกันเลยดีกว่านะครับผมเหมือนกันเลย10 ทีไปทางนั้นไป10 ทีคล้ายๆกันเลย กระทืบไป